สวยขาวแต่ผิวไม่ใส นอนดึกตลอด ผิวหน้าแก่โทรม แต่งหน้าไม่ติด หน้าแห้ง วันนี้เราเลือกดื่มคอลลาเจนเปปไทด์ มีส่วนผสมหลัก 6 อย่างนะคะ ทับทิม ราสเบอร์รี่ที่นำเข้าจากอเมริกา ผงมะกอกและน้ำองุ่นแดงจากฝรั่งเศส มะขามป้อม โอลิโกไคโตซาน คอลลาเจน 9youngbasic
หนึ่งกล่องมี 10 ขวด ในหนึ่งขวดมีคอลลาเจนถึง 5,000 กรัม ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่
ไม่มีเวลาชง มีเวลาน้อย
เป็นชนิดน้ำดื่มง่าย โมเลกุลเล็ก
ดูดซึมเร็ว ได้ผลดี
ซึ่งมีกาบาจากเกาหลี รวมสามประสิทธิภาพในหนึ่งเดียว แนะนำโดยงานวิจัย ร่างกายของคนเราต้องการคอลลาเจนปริมาณ 2,500 ถึง 500 มิลลิกรัมต่อวัน เปลี่ยนผิวตัวเองเพียงวันละ 25 บาท หนึ่งกล่องเพียง 255 บาทเท่านั้นนะคะ 10 ขวดอัดแน่นด้วยคอลลาเจนสามเปปไทด์พรีเมียม อีลาสติน หัวใจปลาคาซิโอญี่ปุ่น เป็นวัตถุดิบหายากเพิ่มความยืดหยุ่นของผิว เปปไทด์เกาหลีและฝรั่งเศส กินเพียงวันละหนึ่งขวด ได้รับโปรตีนและบำรุงเล็บและเส้นผม จะได้ผิวเด้งอิ่มน้ำสวยใสมีออร่า ลดปัญหารอยตีนกา หนังตาตก ร่องแก้ม
แก้ไขปัญหาสิวเต็มหน้า ฝ้าเต็มแก้ม ปรับผิวแตกแห้ง ดำคล้ำ รูขุมขนกว้าง ให้กลับมาขาวใสเยาว์วัย ของแท้ของดีตะกร้านี้เท่านั้น